นั่งสบายหรือเปล่าคันนี้
ไกล
แน่ๆสวัสดีครับ
ไกลแสนไกล
นั่งชิวๆเนาะ
เกินตา เพียงสายลมผ่านก็ฟ้าจะเปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปราย คือฤดูกาลโลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้
ไงมิสเตอร์ซาสึเกะ
แดด
พร้อมจะผ่ามรสุมหรือยัง เตรียมไว้ดินแดง2 ชั่วโมงนั่งอ่านกันไป
สุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม
น้ำมันหกอ่ะ อ๋อมันกลิ้งไปกลิ้งมา มีเที่ยวไหม
อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าคำนี้ไม่มีหมู่ดาว ระบายประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงพราว และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิต ของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้
เดี๋ยวเบียดไว้ก่อนก็ได้พี่
ไม่ว่าจะร้ายดี
เอาไว้ครับให้ลงไปข้างหลังก่อน ครับ
สวยงาม
เที่ยวหินลงไปหนุนข้างล่างไหมครับ
มันแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี
ครับท่าน ทำไมท่าน เอาเพลงไหม้เลยเหรอ อ๋อ
อันตรายนะตุ๊ ก็เมื่อกี้ดับไปหนึ่งคันแล้วเนี่ย โอ้คันไหม้เว้ย
เดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับ คันนี้ก็เกือบไปแล้วเหมือนกัน
ซัก
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้
สักลงไปก่อน
ให้เรียนรู้ ใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝัน ให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาทางโถม อย่าไปโหมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ แต่ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟัง
ดาวของเธอก็ รู้ไหมฉันเฝ้ามองดูด้วยความอิจฉา โอ้ ดวงดาวแห่งรักฉัน
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุน ผ่านไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุน ผ่านไป รอบกายฉัน มองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนับก้าวใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี ห่าง
หาชาญวิทย์คุณธรรมโม ประธานชมรมโปจิตอาสาเพื่อพัฒนาสังคม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้เมตตามาเป็นประธานในการจัดโครงการในครั้งนี้ โดยตระหนักว่าการสร้างจิตอาสาที่ดีให้แก่สมาชิกชมรม โดยยึดหลักให้สมาชิกชมรมเห็นความสำคัญของการเสียสละ และการบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อให้สมหวัง และให้สมาชิกผู้มีความเสียสละและให้รู้จักให้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยังขาดแคลนสำหรับคนในสังคมปัจจุบัน อีกทั้งในการออกค่ายแต่ละครั้ง ยังทำให้สมาชิกชมรมได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในสังคมปัจจุบัน และ วิถีชีวิตของชุมชนด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งสมาชิกชมรมสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยตรง
โดยเฉพาะชมรมกะเหรี่ยงโป อาตมาภาพพระมหานัสสตเวปุลโลก็ รู้สึกยินดีที่ได้เห็นกิจกรรมของนิสิต ชมรมกะเหรี่ยงโปที่ได้จัดมาเป็นครั้งที่ 10 ในปีนี้ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีโดยเฉพาะการที่ให้นิสิต ในชมรมนั้นได้เรียนรู้การทำงานร่วมกัน แล้วก็อาศัย หลักสำคัญที่เรายึดเอาไว้ก็คือหลักของการเสียสละหรือการให้ ไม่ว่าจะเป็นเสียสละปัจจัยหรือว่าเสียสละกำลังแรงกายแรงใจ แล้วก็รวมถึงสติปัญญาในการที่จะจัดกิจกรรมดีๆให้กับเด็กๆนะทั้ง ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในปีนี้ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมที่ โรงเรียนใบหนา ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ค่อนข้างจะ ห่างไกลนะจากตัวเมืองเชียงใหม่นะพระอาจารย์นี่มาจาก จริงๆมาจากโคราชนะครับ มาจากโคราชเดินทาง จากเครื่องบินมาลงกรุงเทพแล้วก็นั่งรถส่วนตัวมาเชียงใหม่ อำเภออมก๋อยเนี่ยมาบ่อยนะครับมาบ่อยเมื่อต้นเดือน
ศักรินลีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใบหนา ยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับท่านคณะหลวงพี่ทุกรูปและก็ชมรมกะเหรี่ยงโปนะครับ ที่โรงเรียนบ้านใบหนาเราเนี่ย มีนักเรียนทั้งหมด106 คน เราจะมีสาขาคือใบหนาเนี่ย47 คนและก็สาขาเนี่ย59 คน ซึ่งวันนี้เราได้นำนักเรียนสาขาจากสารเทมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ เราเอาป.4 5 6 นะครับ เรามาได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างลำบาก นะครับทางคณะจะเห็นว่าจะอมแขวนไม่เนี่ยลำบากใช่ไหมครับแต่ถ้า เข้าไปที่สาขาเนี่ย จะลำบากกว่านี้ครับประมาณ ครึ่งหนึ่งอะเท่าตัวนะครับ เหตุผลที่เราตั้งสาขาเนี่ยคือ ทางชมรมเนี่ยคือเป็นครุศาสตร์นะครับเนาะสายครูใช่ไหมครับ เหตุผลที่เราไปตั้งสาขาเนี่ยคือหนึ่ง เนื่องด้วยถ้าเราเอาเด็กมาเรียนที่นี่ เด็กจะไม่มาเพราะหนึ่ง การเดินทางลำบากผู้ปกครองไม่มา ดังนั้นโรงเรียนเราเลย คิดแบบในเมื่อเด็กไม่มา เราพา ไปหาเด็กโดยการไปตั้งสาขา นะครับ ตั้งสาขาเราตั้งได้ประมาณตั้งแต่ปี
เชิญรับชมการแสดงชุดที่หนึ่งเลยค่ะ
Quay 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 quay, mày gặp lần đầu mà mình quay quay. Anh ơi anh à, anh có bùa gì mà lại làm em yêu vậy? Baby, baby, em nói từ đầu baby can you say? Mày ơi mày, sao cái ngày nào tình nhà mình đóng coi hay? Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui, sẽ suốt ngày luôn nói không ngừng để anh cười. Nếu em làm như thế chúng em có khóc không? Đi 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 lắc đi vô nhà thương, đi vô nhà thương, đi vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng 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 tình. Anh tính sao rồi để anh tính sao? Anh tính sao rồi để anh tính sao? Tới đâu thì tới, em cũng chẳng biết tới đâu.
น้องๆ การแสดงชุดที่สองเตรียมตัวเลยนะคะ พร้อมแล้วเอาเลย การแสดงชุดที่สามเตรียมตัวเลยนะคะ เอามายืนข้างเวที
แน่นอน โอบางแสนโอบางแสนไอ้ที่อยากมีแฟนสมหวังแน่นอน
พี่น้อง โอเค จ้า เรียนเก่งๆ โตไวๆ นะ จ้า
แล้วก็จบไปแล้วนะคะ
ค่ะ พี่ๆ มาช่วยน้องหน่อยเร็ว
ไม่ได้แน่
โอ้ ตัวเล็ก โอ้
ครับ
นี่ของรางวัลออกไปแล้วสองชิ้น
โอ้โห สูงจังเลย ตายละ ตายละ รับลูก รับ รับ รับหลวงพี่
เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไร ฉันไม่เห็นหรอก แต่ฉันก็รู้สึก รู้ไหมว่าความคิดถึงมันหน้าตาเป็นเช่นไร ฉันไม่รู้หรอก แต่ฉันแค่รู้สึก ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางสิ่งเราอาจไม่เห็นมันด้วยตา แต่เรารับ
รู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน ทุกครั้งที่เหงาแค่มีเธอก็ทำให้ชื่นใจ และฉันมั่นใจ ว่าเธอก็รู้สึก ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เราเรียนรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน ลมเย็นที่เธอสัมผัส ไม่ต่างกับฉันเท่าไร ไออุ่นยามเช้าของทุกวัน ก็เหมือนว่ามันไม่ต่างกันกับใจฉันเลย สิ่งนั้นที่เธอสัมผัส เราต่างรับรู้มันด้วยใจ บางอย่างไม่อาจมองเห็นมันด้วยตา แต่เรารับรู้มันด้วยใจ เราไม่ต่างกัน